แป๊บหนึ่ง อ่าโอเคขอเปิดสไลด์ก่อนนะครับก็ เรื่อง nervous system นะครับ nervous system เนี่ยผมก็ได้แบ่งออกเป็น สาม part ด้วยกันก็คือเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ neuron synapse แล้วก็ signaling เป็นเซลล์ประสาท การถ่ายทอดสัญญาณประสาทเนาะ แล้วก็ synapse เรื่องที่ สอง ก็จะเป็นเรื่อง nervous system เรื่องที่ สาม ก็จะเป็นเรื่อง sensory system เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการทำงานของ ระบบประสาทกันก่อนนะครับในรูปนี้ ระบบประสาทหลักๆเลยก็จะประกอบไปด้วย ส่วนที่เป็น ตัวเซลล์ ซึ่งเซลล์ประสาทเวลามันทำงานเนี่ยมันก็ต้อง อมีการ synapse synapse หมายถึงเซลล์ประสาทสองเซลล์ที่มันมา synapse กันนะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดสัญญาณประสาท ไปตามเซลล์ประสาท ส่วนที่ สอง ก็คือ nervous system ตัวเซลล์ประสาทเนี่ยมันก็จะถ่ายทอดสัญญาณประสาทแล้วก็ส่งไปยังระบบประสาท ส่วนกลางใช่ไหมซึ่งประกอบไปด้วยสมองกับไขสันหลัง เนาะเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ anatomy ของสมองไขสันหลัง แล้วก็เส้นประสาทระบบประสาทที่เป็น autonomic nervous system นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น sensory system sensory system เนี่ยเปรียบเสมือน ตัวรับสัญญาณ ตัวเราเนาะจะรับรู้สิ่งแวดล้อมภายนอกที่อยู่นอกตัวเราเนี่ยได้ โดยระบบ รับสัมผัสใช่ไหมครับ หรือว่า sensory system เนาะยกตัวอย่างเช่น มือที่เราสัมผัสการรับรู้ ตา หู จมูก เหล่านี้ก็จะเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับ sensory system ขอทบทวนเรื่อง nerve tissue นิดนึงนะครับ ตอนที่เราเรียนเรื่อง nerve tissue เนี่ยเราก็ทราบแล้วว่า ถ้าเราตัดมาชิ้นส่วนของสมองมาส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับ หลักๆเราจะพบเซลล์สองชนิดเนาะ ได้แก่ neuron เซลล์ประสาท กับ glial cell หรือว่า neuroglia เนาะ supportive cell เซลล์ประสาทลักษณะของมันก็คือจะประกอบไปด้วย cell body เนาะ แล้วก็มี process แตกกิ่งก้านออกไป ก็ประกอบไปด้วย dendrite axon เนาะ ส่วน glial cell ก็จะมีขนาดเล็กกว่า แต่ว่ามันจะมีจำนวนมากกว่า แต่ว่า process ของมันเนี่ยจะแตกต่างจาก เซลล์ประสาทก็คือมันจะไม่มี dendrite กับ axon ส่วนเซลล์ประสาทเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ในรูปนี้ก็จะแสดงให้เห็นโครงสร้างของเซลล์ประสาทนะครับ เป็น ลักษณะจุลกายวิภาคศาสตร์ของเซลล์ประสาทนี่ก็จะเป็นรูปการ์ตูน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ ไปย้อม เนาะ อ่าอย่างดังที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับว่าเซลล์ประสาทจะประกอบไปด้วย สอง ส่วน ส่วนที่เป็น cell body เนาะหรือจะเรียกว่า soma หรือ perikaryon cell body คือตำแหน่งเป็นที่เป็นที่อยู่ของนิวเคลียสกับไซโทซอลส่วนใหญ่นะครับไซโทพลาซึมเนาะฉะนั้นเซลล์ประสาทลักษณะของมันจะมีนิวเคลียสขนาดใหญ่ แล้วก็มีลักษณะเป็นยูโครมาตินจำได้ไหมยูโครมาตินคืออะไร อันนี้คือนิวเคลียสเนาะยูโครมาตินก็คือโครมาตินที่ไม่ได้ขดแน่นกันนะครับ มันก็จะเป็นโครมาตินที่เป็นเส้นใยโครมาตินที่คลายกัน เพราะว่าตัวเซลล์ประสาทเนี่ยมันต้องมีการสังเคราะห์โปรตีนตลอดเวลานะครับเราก็จะเห็นนิวคลีโอลัสชัดเจนเนาะเพราะว่าเซลล์ประสาทมันเป็นเซลล์ที่ active มันต้องมีกระบวนการ transcription translation ตลอดเวลาเพื่อสร้างโปรตีน ซึ่งไอ้เจ้าโปรตีนเนี้ยมันก็คือสารสื่อประสาทหรือว่า neurotransmitter นั่นเอง ลักษณะสำคัญอีกอันนึงของเซลล์ประสาทก็คือถ้าเราย้อมดูชัดๆนะครับถ้าเราย้อมด้วยสีพิเศษเนาะเรียกว่า Cresyl Violet นะครับ ลองไป Google ดูเนาะ Cresyl Violet C R E S L Y แล้วก็ Violet V V I O L E T นะครับ สีชนิดนี้เวลาเราเอาเซลล์ประสาทไปย้อมนะครับจะเห็นว่ามันในไซโตพลาซึมเนาะในส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมของ Neuron ตรงบริเวณเซลล์เอ่อ cell body เนี่ยจะพบว่ามันจะมีก้อนตะปุ่มตะป่ำลอยอยู่เนาะติดสีน้ำเงินเข้มนะครับ เราจะเรียกก้อนนี้ว่า Nissl body เนาะเป็น chromophilic substance นะครับ จริงๆแล้วนะไอ้เจ้า Nissl body มันก็คือส่วนของ อาร์ อี อาร์ หรือว่า rough endoplasmic reticulum นะครับ เพราะว่าเซลล์ประสาทเราบอกแล้วตะกี้มัน active มันสร้างโปรตีนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า Golgi complex ไอ้เจ้า อาร์ อี อาร์ นะครับ มันก็จะต้องสร้างเนาะ มันก็จะฟอร์มเป็นกระจุก เราเวลาย้อมมันก็จะติดสีเข้มเนาะเราเรียกว่า Nissl body เนาะ อันนี้มันก็ใช้ในการจำแนกชนิดของเซลล์ประสาทออกจากเซลล์อื่นๆได้นะครับ ส่วนถัดไปนะครับ ก็คือส่วนที่เรียกว่า cell process หรือว่าแขนงที่มันแตกแขนงออกจาก cell body ก็จะจำแนกได้เป็น สอง กลุ่มหลักๆ ก็คือ dendrite กับ axon โอเคเนาะ อันนี้ dendrite นะครับ ลักษณะสำคัญของ dendrite ก็คือมันจะมีจำนวนมากกว่านะ แล้วก็แขนงจะสั้นกว่านะครับ ในขณะที่ axon นะจะยาวกว่า แล้วก็จะมีแค่แขนงเดียวนะครับ จริงๆมันก็แยกยากเหมือนกันภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ถ้าเราย้อมไม่ดีเราจะมองไม่เห็นแขนง axon แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นตรงตำแหน่งหนึ่งนะครับ ตรงตำแหน่งที่เรียกว่า axon hillock เนาะ ตรงที่เป็น trigger zone ไว้ axon hillock ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณที่ส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะที่มันเชื่อมต่อระหว่าง cell body กับ axon ตรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีพวกออร์แกเนลไม่ค่อยมี Nissl body เนาะเราจะเห็นเป็นบริเวณใสๆนะครับ แตกต่างจากตำแหน่ง axon เนาะอื่นๆ ตำแหน่งที่เป็น dendrite อื่นๆนะครับ มันจะใสกว่า ตรงตำแหน่ง axon hillock ตรงนี้นะครับ จะเป็นตำหรือว่าตรง initial segment เนี่ย จะเป็นตำแหน่งแรกที่เกิด action potential อ่ะเดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปนะครับว่า action potential มันคืออะไรโอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูใต้กล้องจุลทรรศน์เนาะถ้าเราเจอตำแหน่ง axon hillock หรือว่า initial segment อ่ะแขนงที่ต่อจาก axon hillock มันก็คือ axon นั่นเอง อันนี้เราก็จะแบ่งโครงสร้างของเซลล์ประสาทออกเป็นส่วนๆตะกี้เราแบ่ง anatomy ตาม anatomy ใช่ไหมของเซลล์ อันนี้เราจะแบ่งตามหน้าที่ของมันเนาะ ส่วนแรกเรียกว่า signal reception นะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนที่มันจะรับ input เนาะ input จากเซลล์ประสาทเซลล์หนึ่งเข้ามานะครับ ส่วนถัดไป signal integration ตำแหน่งที่เป็น cell body หมายถึงว่าเซลล์ประสาทอันหนึ่งเนาะมันก็จะมี input จากเซลล์ประสาทหลายอัน อันที่ หนึ่ง อันที่ สอง อันที่ สาม อันที่ สี่ เซลล์ประสาทหลาย ๆ อันที่ส่ง input มา มันก็จะส่งสัญญาณมาไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นตัว cell body เนี่ยตำแหน่งที่เป็น cell body มันต้องทำการประมวล หรือว่า integrate integrate ว่าประมวลผลใช่ไหมแล้วก็พอประมวลเสร็จก็จะส่งต่อไปยัง axon โดยผ่านตำแหน่งแรกก็คือ axon hillock เนาะ ถัดไปก็จะเป็น initial segment initial segment นี่ก็จะเป็นตำแหน่งแรกที่เกิด action potential ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันประมวลแล้วถึงค่า threshold นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเนาะว่า threshold คืออะไร มันก็จะเกิด action potential action potential ก็จะนำส่งทอดสัญญาณต่อไปนะครับตาม axon เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า signal transduction โอเคเนาะ พอมาถึงตรงปลาย axon ที่เป็น axon terminal นะครับ ตรงปลาย axon terminal เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นตุ่มๆนะครับ เรียกว่า terminal bouton นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตุ่มๆ เนาะ ฉะนั้น axon terminal แต่ละอันมันก็จะไป synapse นะครับ เนี่ย ปลายของ axon ตัวนี้มันไป synapse กับ dendrite ของเซลล์ประสาทตัวถัดไปนะครับ แล้วมันก็จะส่งต่อสัญญาณ จะมีกระบวนการส่งต่อสัญญาณประสาทไปยังเซลล์ประสาทถัดไปโอเคเราเรียกว่า signal transduction โดยเซลล์ประสาทอันนี้เนาะที่อยู่ก่อน synaptic เราจะเรียกว่า pre synaptic neuron นะครับ เซลล์ประสาท presynapse ส่วนเซลล์ประสาทถัดไปจะเรียกว่า post synaptic neuron โอเคนะครับ อันนี้คือภาพรวมเนาะ อธิบายในแง่ของโครงสร้างประกอบด้วย cell body กับเซลล์ dendrite axon ไปดูการทำงานก็จะแบ่งได้เป็น signal reception integration conduction แล้วก็ transmission เราพูดถึงเซลล์ประสาทเรียบร้อยแล้ว เรารู้จักแล้วเซลล์ประสาทรู้จักส่วนต่างๆของเซลล์ประสาทแล้วนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงการ synapse เนาะ ตัวของ presynaptic neuron เนาะ มันก็จะมา synapse กับ postsynaptic neuron ถ้าเราขยายตรงบริเวณ synaptic terminal ตรงปลายประสาทปลาย axon เนี่ยขยายดูปรากฏว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เชื่อมต่อกันนะ มันไม่ได้ต่อกันมีช่องนะครับ มันจะมีช่องว่างเนาะระหว่างแต่ละเซลล์เอ่อ synaptic terminal อันนี้นะครับกับ post synaptic neuron ถัดไป มันจะมีช่องว่างแคบๆอยู่ เรียกว่า synaptic cleft เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะทีนี้ synapse นะครับในสิ่งมีชีวิตเนาะจะแบ่งได้เป็น สอง แบบหลักๆ แบบแรกเรียกว่า electrical synapse เนาะถ้าเรามาสังเกตดู อันนี้ axon terminal ของ presynaptic neuron เนี่ยกับส่วนของ dendrite หรือว่า cell body ของ postsynaptic neuron เนี่ยมันมีช่องเนาะมันมีโปรตีนที่เป็นช่องเชื่อมต่อกันนะไอโปรตีนตัวนี้ก็คือ gap junction นะครับมันเป็นทางผ่านของไอออน เพราะฉะนั้นเซลล์นี้สามารถส่งต่อไอออนจาก presynaptic neuron มายัง postsynaptic neuron โดยตรงไฟฟ้าก็จะไหลผ่านมาได้โดยตรงนะครับ เราก็เลยเรียกว่า electrical synapse เนาะส่วนแบบที่สองนะ มันไม่ได้เชื่อมต่อกันโดยตรงนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่นะเป็น synaptic cleft แต่การส่งต่อสัญญาณประสาทจะผ่านสารเคมีที่มีชื่อว่า neurotransmitter นะครับฉะนั้น neurotransmitter ที่อยู่ในถุงจะเป็นโปรตีนเนาะ มันก็อยู่ในถุง vesicle พอจะส่งต่อไปยังเซลล์ postsynaptic neuron มันก็จะเกิดกระบวนการ exocytosis แล้ว neurotransmitter ก็จะไปจับกับ receptor ที่อยู่บน postsynaptic neuron แล้วก็กระตุ้นให้เกิดไฟฟ้าเนาะหรือว่า action potential ใน postsynaptic neuron ถัดไป ฉะนั้นอ่าอันนี้เนื่องจากมันใช้สารเคมีในการส่งต่อสัญญาณ หรือว่าในการ transmit สัญญาณ เราก็จะเรียก Synapse แบบนี้ว่า chemical synapse นะครับ โดยในสัตว์มีกระดูกสันหลัง แล้วก็โดยเฉพาะในคนใน mammal เนี่ย เราจะพบ chemical synapse เป็นหลักนะ เราจะไม่พบ electrical synapse electrical synapse เราจะพบในสัตว์ชั้นต่ำนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชนิดของ synapse นะครับ โดยปกติเราจะพูดถึงการ synapse ระหว่างเซลล์ประสาทกับเซลล์ประสาท presynaptic synapse กับ postsynaptic neuron ใช่ไหมครับ แต่ว่าเซลล์ประสาทมันสามารถไป synapse กับเนื้อเยื่ออื่นๆได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เซลล์ประสาทที่เป็น motor neuron เนาะ มันจะต้องไปสั่งการกล้ามเนื้อนะครับ มันก็จะไป synapse กับส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อเนาะ ลักษณะการ synapse เนี่ยจะเรียกว่า neuromuscular junction หรือ neuroglandular synapse นะครับ เซลล์ประสาทบางชนิดนะครับ มันก็จะไป synapse กับต่อมนะครับ เพื่อให้หลั่งสารสื่อประสาทใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น เซลล์ประสาทของระบบประสาทซิมพาเทติกนะครับ มันจะยื่นแขนงไปกระตุ้นต่อมหมวกไตนะครับ ให้หลั่งฮอร์โมนอิพิเนฟรินหรือว่าอะดรีนาลีน อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง synapse นะครับ อันนี้เราพูดถึงเซลล์ประสาท พูดถึง glia cell พูดถึงชนิดของ synapse แล้ว ต่อไปเนาะเราจะมาพูดถึงว่า เอ๊ะ แล้วเซลล์ประสาทมันสร้างสัญญาณไฟฟ้าได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วมันจะมีการ synapse จะจะส่งต่อสมมติเซลล์ presynaptic มันสร้างกระแสประสาทสร้างไฟฟ้าขึ้นปุ๊บ แล้วมันจะส่งทอดสัญญาณไฟฟ้าไปยังเซลล์ postsynaptic ยังไงเนาะในเมื่อการ synapse ของมันเป็นสารเคมีอ่ะเนาะจากไฟฟ้าใช้สารเคมีแล้วก็ไปเป็นไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะ